ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตนะคะ โครงการบ้านสวนนะคะ ประตูนครนายกนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพร้าวนะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ก็ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่นะคะ จะเป็นแปลง A1 นะคะ เป็นแปลง A1 อันนี้แปลงนี้ลักษณะการพัฒนาแล้วก็ของเรานะคะจะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะคะ ก็มีบ้านแบบนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 40 ตารางเมตรนะคะ ก็แบบนี้เนาะแล้วก็ขุดบ่อแล้วก็แต่งสวนให้แบบนี้เลยนะคะ ถนนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะทำเป็นถนนลาดยางนะคะ แล้วก็ถนนหน้าแปลงตรงนี้นะคะ ก็จะทำเป็นถนนลาดยางเช่นกันนะคะ ก็จะมีไฟฟ้านะคะ แล้วก็น้ำประปาหน้าแปลงเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะทำเลทองนะคะ ติดถนนนู่นนะคะ ติดถนนรังสิตนครนายกฝั่งนู้นนะคะ ก็ที่ดินนะคะจะตั้งอยู่ฝั่งที่ขาไปนครนายกนะคะกม 64 เนาะห่างจากบะหมี่โหน่งประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ นี่นะคะก็ที่สำคัญนะคะ วิวทุ่งนานะคะ วิวทุ่งนาแล้วก็นู่นนะคะ วิวเขาแบบนู้นเลยนะคะ มีทั้งหมด 9 แปลงนะคะ ตอนนี้ก็จองไปแล้ว 4 แปลงนะคะ เหลือเพียงแค่ 5 แปลงเท่านั้นนะคะ ก็ พื้นที่จะอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวานะคะ ตารางวาละ 7,500 บาทนะคะ ก็สนใจที่ดินตรงนี้นะคะ ก็นัดชมที่ดินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 080 นะคะ 6161806 นะคะ